ว่าเป็นเติมเงินครับไม่ใช่ครับ ไม่ผ่านละ Welcome Call บริษัทไม่จ่ายคอมมิชชั่นให้เฮีย เฮียก็ไม่สามารถจ่ายคอมมิชชั่นให้น้องได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียหมดเลย True Move ก็เสียเฮียก็เสียซิมที่ให้ไปก็เสียมีแต่เสียเสียหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากนิดนึงว่าถ้ามันมีข้อผิดพลาดเรื่องอื่นเนี่ยเราคิดว่าเราช่วยกันแก้ไขได้ แต่เรื่องพวกว่าให้ซิมฟรีไป นะครับแล้วไม่บอกไม่ชัดเจนหรือบางทีเนี่ยเกิดการรีบร้อนในการขายบ้างในบางครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยกันโฟกัสนิดนึงช่วยกันเน้นนิดนึงว่าอันเนี้ยเป็นซิมรายเดือนนะให้ลูกค้าเน้นย้ำลูกค้านิดนึงนะครับถ้ามันเน้นย้ำแล้วยังเกิดปัญหาอย่างนี้อยู่อีกเนี่ยทางเนี้ยทางเราอะยอมรับได้อยู่แล้ว นะครับมันคงมันน้องจะได้คอมด้วยนะครับเพราะไอ้ปัญหาอันนี้เนี่ยมันจะเกิดว่าพอลูกค้าบอกว่าไม่ใช่ปุ๊บไม่ผ่าน welcome call ปุ๊บทางเราก็ต้องยกเลิกเบอร์นั้นออกนะครับยกเลิก cancel ออกอย่างเช่นพี่ไก่เนี่ยถามผมมาว่าทำไมของผมเนี่ยมี cancel เยอะ เหตุที่ cancel เยอะเนี่ยผมไปฟังเทปดูแล้วก็เกิดจากการที่ว่าลูกค้าเนี่ยบอกว่าผมไม่ทราบว่าเป็นเติมเงิน ไม่ทราบเป็นเติมเงินผมขอเปลี่ยนเป็น ไม่ทราบว่าเป็นรายเดือนผมขอเปลี่ยนเป็นเติมเงินได้ไหมหรือผมขอยกเลิกเลย นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะยกเลิกเลย cancel เลยไม่เอาเลยซิมนั่นก็คือต้องทิ้งเสียเปล่าเฮียก็ทางพี่ไก่หรือเฮียทางช้างหรือทางเฮียเปาก็จะเสียซิมนั้นไป นะครับน้องก็ไม่ได้คอมมิชชั่นนะครับทางบริษัทเราก็เสียเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากเน้นย้ำตรงจุดนี้นิดนึงนะครับถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราคิดว่าหลังที่การบอกเรามีเป้าหมายที่เราจะทำเนี่ยวันหนึ่งประมาณ 10-20 เบอร์นะครับ 10-20 เบอร์ทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายหมดในการทำว่าเดือนนี้จะทำเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าเกิดเราทำไป100เสียสัก50หรือเสียไปสัก70 30เหลือเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเราทำสักเราคิดว่าเอ้ยเราพูดเยอะขึ้นมานิดนึงสื่อสารนิดนึงทำสัก60เบอร์70เบอร์แต่ได้60เบอร์70เบอร์เต็มๆเลยอย่างนั้นนะมันดีกว่าหรือเปล่า นะครับอยากฝากตรงนี้นิดนึงนะครับว่า ในกรณีที่การมาผมคิดว่าหลังจากจบวันนี้ผมคงไม่ได้เมลละว่าลูกค้าบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นรายเดือน ไม่รู้ว่าเป็น price plan เป็นยังไงไม่รู้ว่ายังไงเขาให้ซิมมาก็รับมาไม่ได้บอกอะไรฉันเลยอะไรเงี้ยคงไม่ได้ยินละ อันนี้เพราะว่าเราคุยกันแล้วทุกคนรู้หมดแล้วทัศนคติในการทำงานมีอะไรบ้างนะครับก็อยากฝากตรงนี้ไว้จริงๆคือวัตถุประสงค์วันนี้ถ้าเราดูจริงๆแล้วเนี่ย ผมดูแล dealer อยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ไม่มี dealer รายไหนเนี่ยจัดงานแบบนี้ น้อยมาก มีอยู่3รายเนี่ยบูรณเกียรติ PP Time แล้วก็ Best Angel วันนี้ลงทุนน่ะถ้าน้องคิดดูดีๆนะทำไมเฮียต้องมาเสียพวกเฮียต้องมาเสียเงินเป็นหมื่นๆ เพื่อมาจัดงานวันนี้ ถูกไหมครับเสียเงินเป็นหมื่นเลยมาจัดงานวันนี้วันนี้ยอดก็ไม่ได้ เฮียไก่ก็บอกโอ้วันนี้ยอดก็หายช้างก็บอกวันนี้ยอดก็ต้องหายแน่นอนพี่ทั้ง Postpay ทั้ง True Life Freeview แต่พวกเฮีย3คนยอม ที่ยอดไม่มีนะครับลงทุนเสียตังค์มาจัดงานวันนี้ เชิญกันมาพูดนะครับเพื่ออะไร เพื่อที่จะจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของงานนี้จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อบอกว่าให้น้องเข้าใจว่าการทำงานของ Postpay เป็นอะไรแล้วถ้าน้องทำไม่ดีเนี่ยผลเสียหายเนี่ยมันก็เกิดกับน้องด้วยเกิดกับทุกคนไปหมดเลย ถ้ารักเฮียหรือรักตัวเองนะครับมีเป้าหมายตัวเองนะครับอยากได้ตังค์เต็มเม็ดเต็มหน่วยในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นนะครับตั้งใจในการทำผมเชื่อผมเคยเป็นเซลล์มาผมก็รู้ไอ้ตอนตื่นเช้ามา 10 โมงเราไปยืนอยู่ที่จุดขาย คนแรกเข้ามาแล้วก็โอ้ยอธิบายปื๊ดหมดเลยคนที่สองอธิบายปื๊ดหมดเลยพอสักคนที่50โอ้ชักเบื่อรายเดือนแพ้250แพ้129คนวันแพ้พี่อะไรแพ้ เนี่ยมันแต่ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยเรายอมออกไปพักสัก5 นาทีไหมกินน้ำกินท่าล้างหน้าล้างตาแล้วกลับมาขายใหม่ แล้วมันจะได้คุณภาพที่ดีขึ้นแต่ถ้าเรายืนทนต่อไปเรื่อยๆแดดก็ร้อนนู่นนี่นั่นเฮ้ยถ้ารู้สึกเหนื่อยเฮียครับพี่ครับ supervisor ผมขอพักแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมกลับมาไปล้างหน้าล้างตากินน้ำปุ๊บกลับมา fresh ใหม่โอ้ยพี่129อย่างนี้นะ 4 in 1 ทำนู่นทำนี่ เชื่อผมมันจะออกมาดีผมเคยเป็นละทำงานทั้งวันโหเหนื่อยมากเลยครับตอบคำถามเดิมๆ50คำถามมันเบื่อ ตอบอยู่วนอยู่นั่นน่ะถามก็ถามวนอยู่นั่นน่ะ มันเบื่อจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพักนิดนึงแล้วก็ออกไปพักผ่อนแล้วกลับมาทำการขายใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ของวันนี้ที่เราที่เที่ยวเฮียเสียตังค์เนี่ยก็เพื่ออยากให้น้องเป็นพนักงานขายที่ดีนะครับมีคุณภาพนะครับมัน win กันหมดทุกคนน่ะถ้าขายคุณภาพออกมาดีน้องได้คอมมิชชั่นเฮียก็ได้ด้วยทุกคนก็ได้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าขายมาคุณภาพไม่ดีเฮียก็ไม่ได้ตังค์เราก็ไม่ได้ตังค์อีกหน่อยเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่า True เราจะอยู่ได้ไงเราก็ต้องอาจจะต้องลดค่าคอมมิชชั่นลงเฮียก็ต้องมาลดค่าคอมมิชชั่นน้องลงมันกระทบกันไปหมดเลยไง ถูกไหมเพราะอย่างสมัยก่อนเนี่ยผมบอกตรงว่าอ่ะ มันตอนเนี้ยทาง AIS หรือทาง DTAC เนี่ยจ่ายคอมมิชชั่นไม่เหมือนเราจ่าย ถ้าเราไปจ่ายคอมมิชชั่นเหมือน AIS กับ DTAC เมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าเฮียก็ต้องมาลดน้องลงผมไม่อยากให้มันเกิดแบบนั้น เพราะจริงๆแล้วถ้า True เราจะอยู่ได้เนี่ยเราก็ต้องได้คือ เข้าใจคำว่า NAD ไหม ใครเข้าใจคำว่า NAD มั่ง NAD เนี่ยคือว่าคน end user เนี่ยที่น้องขายไปเนี่ยไม่จ่ายบิลเราประมาณคิดง่ายๆคือ90วัน 90 วันไม่จ่ายบิล True Move เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น้องขายไปเนี่ยแล้วเขาไม่ 90 วันเขาไม่จ่ายบิล True Move เลยคิดดูแล้วกี่เบอร์กี่เบอร์กี่เบอร์แต่ละคนปีหนึ่งบริษัทเสียหายไปเป็นร้อยร้อยล้าน จริงๆอันนี้คือข้อมูลจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้พวกเราเนี่ยช่วยกันลดนิดนึงมัน win กันหมดทั้งหมดทั้งคู่ถ้าเกิดลูกค้าจ่ายเงินผมมีเงินที่จะจ่ายพวกน้องจ่ายเฮียจ่ายทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคน win หมดชนะหมดถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าน้องขายเบอร์ไปแจกไปให้ไปฟรีมั่งขายมั่งหรือว่าไงอันนั้นแล้วแต่ผมไม่ได้ว่านั่นจุดๆนั้นแต่ปรากฏว่าลูกค้าไม่จ่ายตังค์แล้วทูเราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายพวกน้อง ปีที่แล้วเราเสียหายเป็นร้อยล้านเหมือนกันแต่นั้นโอเคบริษัทยอมรับความเสี่ยงณจุดๆหนึ่งแต่ถ้ามันเกินกับความเสี่ยงที่ทางบริษัทสามารถรับได้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะอะไรถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องทุกคนเนี่ย รักในการที่จะขายและเข้าใจข้อมูลให้ลูกค้าเนี่ยให้เคลียร์แต่ถ้าเกิดมันเกิดปัญหาอย่างอื่นมาเรามาช่วยกันแก้แต่ปัญหาที่บอกว่าเอ้ยซิมนี้ผมนึกว่าเป็นซิมเติมเงินแล้วมันผมไม่รู้ว่าเป็นรายเดือนเซลล์ไม่บอกหรือบางคนอาจจะบอกก็ได้แต่ end user จะโกงอ่ะบางคนแบบคิดว่าจะโกงก็เลยบอกว่าน้องไม่บอกน้องไม่บอกแต่ยังไงเนี่ยเราพยายามบอก เพราะยังไงเนี่ยถ้าเราบอกเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้ message พวกนี้มันก็จะหายไปมันก็จะเป็นเรื่องอื่นมาแก้ไขกันเรื่องอื่นดีกว่าอย่าแก้ไขไอ้เรื่องนี้เลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราขายเยอะแล้วมันคุณภาพไม่ดีเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ ถูกไหมเฮียเขาก็ไม่ได้ตังค์เราก็ไม่ได้ตังค์แล้วถ้าเฮียทำแล้วขาดทุนเยอะๆเฮียก็เลิกแล้วเราจะทำยังไง พอเฮียเลิกทำแล้วเราจะทำยังไง เราก็ไม่มีงานทำอีกแต่ถ้าเราขายมีคุณภาพโอ้ยเฮีย ให้หนูมา100ซิมหนูขาย100ซิมได้กลับมา100ซิมเป๊ะเลยมีคุณภาพเชื่อเหอะคอมมิชชั่นน่ะขึ้นแน่นอน ถ้าทูเราสมมุติว่าเราบอกว่า PP Time ขอ1,000เดือนนี้ปรากฏ1,000เดือนนี้ PP Time ทำมาให้ทูเราปุ๊บครบหมดเลยมีคุณภาพหมดโทรไปเจอตัวตนลูกค้าหมดลูกค้าบอกว่าโอ๊ยเป็นอ๋อเป็นรายเดือนค่ะรายเดือนค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจทุกอย่าง โอเคเราจ่ายให้ PP Time เต็มๆ 1,000 แต่ทุกวันนี้ พวกเราทำกันมายกตัวอย่าง PP Time บูรณเกตกับ Best Angel เองทำมา1,000หายไปแล้วนะไม่ผ่าน Welcome Call เลยนะไป 300-400 เบอร์นี่เป็นอัตราส่วนนะประมาณ 30% สมมุติทำ1,000หายไป300แล้วคิดดูพวกเฮียทำหายไปเลยนะเฮียไม่ได้ตังค์เลยนะทิ้งไปเลยนะซิมพวกนั้นน่ะคิดดูเดือนหนึ่งเฮียทิ้งกันไปเป็นแสนๆตอนนี้ผมไม่รู้ว่าพวกน้องรู้หรือเปล่าแต่เนี้ยเป็นข้อมูลจริงๆเฮียทิ้งเงินกันเป็นแสนๆที่ว่าทำมา1,000เบอร์หายไปเลย300เบอร์ซิมนั้นน่ะทิ้งไปเลย ไม่ผ่าน welcome call ไม่เจอตัวตนไม่เจออะไรทั้งสิ้นทิ้งไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮียทิ้งเป็นแสนๆเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเดือนหนึ่งเราต้องทำกันประมาณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมก็อยากให้ว่าน้องอยู่รอดเฮียอยู่รอด True Move อยู่รอดถ้าทุกคนอยู่รอดมันจบไง มันจบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีเหตุวันนี้ขึ้นมาก็คุยกับเฮียเฮียบอกนั่นเรียกน้องๆเข้ามาดีกว่ามานั่งคุยกันมาอะไรกันเพื่อว่าได้เข้าใจว่าการทำงานมันเป็นยังไง นะครับผมขอฝากจริงๆขอฝากนิดนึงผมคงไม่ได้ยินละเรื่องร้องเรียนพวกนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพราะเรื่องนี้มันสำคัญจริงๆนะครับรายเดือนคือรายเดือนเติมเงินคือเติมเงินช่วยเน้นย้ำลูกค้านิดนึงนะครับแล้วก็นิดนึง อย่างที่กันบอกไปเรื่อง Superstar Code เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยเราจะมีการให้กรอก Superstar Code บนแอปพลิเคชันแล้วเพราะเราจะมีของรางวัลให้เราจะทำโปรแกรมเรียกว่าอะไรนะคุณไก่ Plus Point Plus ใช่ไหมครับ
คล้ายๆ Point Plus มากกว่า
คล้ายๆ Point Plus ของที่ทาง พีเพเขาทำนะครับก็จะมีรางวัลไปให้น้องสะสมแต้มเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่เป็นซูเปอร์สตาร์สมัครซูเปอร์สตาร์ซะนะครับเล็กหน่อยเราจะให้กรอกโค้ดซูเปอร์สตาร์บนใบแอปพลิเคชันเวลาบนใบแอปพลิเคชันกลับไปที่ออฟฟิศนะครับทางหลังบ้านเขาจะคีย์โค้ดของพวกน้องๆพี่ๆเพื่อนๆลงไปด้วย นะครับ